ผมไว้ก่อนนะครับ
อ่าไปจับนะ
อ่ะไปกันต่อครับแฟนๆครับ ยกที่สามครับครึ่งทางครับ ต้องขยับเดินเร็วแล้วครับทางด้านของ เพชรพนมนะครับ สอสละชีพรายที่สองสระบุรี รายแรกอีคิวซังแม่ สับโบเดียวแม่แฟนๆสลบทั้งเวทีครับ พี่ทีพ พี่ทีพชัยโยบอกว่ากินถึงในมุ้งครับคุณพิเชษ <laughs> กินถึงยันมุ้งครับ แม่พี่ประทีปของเรา ทีพชัยโยนะครับบอกว่ามวยยุคนี้กินถึงมุ้งกินถึงบ้านเลยครับ เอาครับไปกันต่อครับแงะออกมาครับเกรียงไกรสอพินหรือว่าเกรียงไกรน้อยเกิดครับกรรมการ เริ่มขยับเร็วขึ้นครับเพชรพนมสอสละชีพ ถูกกุ้งสั่งลุยแล้ว
ตอนนี้ทางฝ่ายของเดชพิชัยครับทหารเรือมาแล้วบีบเกมขยับเข้าหานะครับ ถีบขวายันไว้อีก สะบัดด้วยขวาครับเอาขวาคืนโหนตัวลอยไปครับ สายจักรกลนะครับเพชรพนม แชมป์ร้อยแปดเอาไล่แขนไล่แขนมาขึ้นบนไม่ได้ครับ
แม่จังหวะตีไม่ได้ครับเกรียงไกรและเกิดแยกออกมาก่อน นี่คือกรรมการที่สูงยาวเข่าดีนะครับเขาเรียกว่ากรรมการคุณภาพจากเวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศครับ เอาอุ้ยต่อยหมัดขวาไปทิ้งแม่หมัดซ้ายครับหมัดซ้าย
โอ้ยโอ้ยอ่าแม่ แม่มายังไงครับลูกนี้ ลอดมาจากใต้ท้องแขนครับต่อยเปี้ยงหงายเกือบหงายครับ
โอ้
อ่าเผลอไม่ได้จริงๆครับ นักสู้จากจังหวัดตรังนะครับรายนี้จิ้มซ้ายทีนึงแม่เฉียวไปเฉียวมาครับ
มัน
เกาะได้แล้วครับทางด้านของเพชรพนมแม่แต่ว่าตีไม่ได้ครับคุณพิเชษฐ์
คอยบล็อกใครกันไว้ก่อนนะครับ ชิงเป็นฝ่ายรุกบ้างครับเพชรพนม ซ้ายกับซ้ายครับมีขวาหน้าอ่ะซ้าย ซ้ายจากคนยังติด กัดเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายอ้าวมาเกี่ยวแล้วยกยกอ่า ไม่คืนด้วยซ้ายนะครับ
แม่เข็น
ยกแล้วเททิ้งเลยครับ
อ๋อคนก้นจำเบ้าเลยครับเททิ้งดอกนี้ครับแม่เกี่ยวสวยงาม จังหวะโต้ของเพชรพนม นี่แชมป์ไลท์ฟลายเวทราชดำเนินนะครับ
แชมป์ร้อยแปดแต่ว่าตัวโตกว่าแชมป์ร้อยสิบสองอีก
อ่า โอ้โห ยาวนะ
โอ้โห
โอ้โหเด็กเด็กกำลังโตวันโตคืนนะครับมาบุกเข้าไปครับตอนนี้เด็กพิชัยทหารเรือเกาะในอยู่มายังเกาะไม่ติดครับ
ครับ เริ่มจะมาแล้วครับรุนแรงขึ้นตามลำดับยกนะครับอาวุธ ซ้ายจับคืนไหมจับแล้วศอก จับแล้วเสียบไหมเสียบข้างๆไม่เจ็บแล้วครับตีแบบนี้ ตีเอาเสียงเชียร์เอาจังหวะ แม่ ตีแล้วคาไว้ครับทางด้านของเดชพิชัย แล้วยืนนิ่งๆแม่ไม่รู้จะออกลูกไหนครับอ้าวครับ หมดยกสามครับ ยกที่สี่ครับเดชพิชัยนาวีอันดามันกับเพชรพนมสอสละชีพครับ
เอาละครับเกมเปิดเกมบุกเข้าไปแล้วครับตอนนี้เพชรพนมเชิงไม่สนบุกลูกเดียวนะครับมาตามคำสัญญาที่ให้ไว้นะครับแม่นอกเสียเปรียบไหนต้องเอาคืน มาบุกเข้าไปครับจับในกระชากมากระชากมา
เอาแล้วครับ เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วครับ กระชากเกี่ยวแล้วคืนเสียบด้วยขวา ยกที่แล้วเสียหายนะครับโดนหมัดมีอาการซึมสุดครับ เพชรพนมยกนี้ ตี แม่เหลี่ยมข่าวลูกพระบาทนี่ ไม่เป็นสองรองใครในปัตตภีแล้วครับคุณเชื้อชาย
อ่า ทำอะไรได้ต้องทำแล้วครับยกสี่แล้วเอาให้ชัดๆยิ่งไม่ต้องพึ่งกรรมการดีที่สุดครับมวยห้ายกเอาใส่ไป เอาให้เห็นกันจะจะไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องมีดราม่าตามมา ผมแพ้ได้ยังไง ไม่ต้องไปเต้นไม่ต้องไปคลึงกันครับเดินให้มันสุดไปเลยครับ ซ้อมมาอย่างน้อยสิบห้าวันอยู่แล้วครับ เป็นอย่างน้อย กว่าจะชกหนึ่งครั้งมาตี ลากมาชากมาเอาแล้วครับคุณเป๊กกี้
เริ่มเริ่มไปไม่ไหวแล้วนะครับมาดันไม่ลงแล้วนะครับเดชพิชัยโดนเอี้ยวตีเข้าไปเตะขวาตั้งกำแพงหน้าฟันศอกซ้ายเอาคืนเกมเอาคืนคืนได้ไหมเอายกนี้มาดูครับตีเข่าซ้ายเรื่อยๆมาลงเลียงเอาเพชรพนมเร่งเร่งเสียบเสียบเสียบ
เสียบขวาเรียกเสียงเชียร์ขึ้นมาครับ เอาละครับเดินเกมรุกต่อ เพชรพนมอ่ะโดนโดนบิดออกข้างนิดนึงเดชพิชัยสะบัดขวาหน้าซ้ายได้ตี
อืม
ไล่แขนมาตีเน่เบาๆก่อนครับไม่กล้าไม่กล้าตีแรงครับกลัวเหลี่ยมอ่ะตีคืนครับเพชรพนม พยายามจะขวางไว้ครับกรรมการเกียงไกรแยกหนึ่งนาทีครับปลายยกสี่
อ่ะลุยกันต่อครับ เริ่มจะบีบเกมมากขึ้นครับเพชรพนมสอสละชีพ อ่ะครับ ลากมาเสียบครับหักไปหักมา แม่ดูเหมือนจะยิ่งชกยิ่งพองครับทางด้านของเพชรพนม เดชพิชัยต้องขยันสาดหน่อยครับ ระยะประชิดยังไงดีครับ ถึงตัวแล้วตีแล้วคาไว้หักศอก เอาครับค่อยๆมาเนิบๆแต่ว่าได้น้ำได้เนื้อดีเหลือเกินครับคุณเป็กกี้
มาเกมไม่มีห่างเลยทีเดียวอ่าออกวุธนักเดือนเดือนเน้นๆเอาบุกเข้าไปทีครับตอนนี้แม่เดชพิชัยเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วยังเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับเอากดมากระชากกระชากตีเข้าซ้ายดันลงไปโอ้ยอย่าอย่าอย่าไปเสียบลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนดัน
อ่า
แม่
ขึ้นมา
ทำได้นะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายโดนงัดล้มอยู่ล่างครับลุกขึ้นใหม่ครับ เอาเร่งเพชรพนม เดี๋ยวไปเร่งต่อครับยกสุดท้าย
แล้วก็มาจากสระบุรีนะครับทางด้านของเดชพนมเพชรพนมครับไปต่อไปต่อครับอย่าหยุดครับไปต่อครับคุณเบกกี้หยุดไม่ได้ครับ
เอา มา เอาไม่มีทางหายใจลดต้นคอกันไปเลยเอาบุกเข้าไปนะครับเพชรพนมสอสละชีพทีมงานนายกด้งบุกมาตีเข่าซ้ายเกาะในมาเข่าซ้ายไปอีกทีนะครับแม่เติมเกมลุกเข้าไปเดชพิชัยโต้โต้
เอาละครับต้องโต้นะครับเดชพิชัย รับเยอะไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าแฟนๆอาจจะมองเห็นนะครับยกสาม ต่อยสุดก็ตามนะครับแต่ว่าเพชรพนมเร่งขึ้นมา ถีบขวายันไว้ เพชรพนมขยับซ้ายโดนเอาแล้วครับ ซ้ายได้ ฟันใน ขวางหน้าแทงซ้าย ยังไม่ชัดเท่าไหร่ครับจังหวะนี้
อ่ามีลุ้นมีบิดมีเสียวกันอีกแล้วนะครับแบบนี้ครับ อ้าวครับโอ้ยซ้ายเต็มเต็มหน้าอกครับอ้าวครับดึงกระชากโอ้โห ตั้งเตะจุดโทษเลยหรือเปล่าคุณเบกกี้ลูกนี้
โอ้โหแม่เข้าสามเหลี่ยมครับแม่หมุนไปหมุนมาเข่าตีวงเลยทีเดียว มาติดตามชมกันต่อเดชพิชัย กลับมาได้ไหมแม่โดนเข่าดอกนี้เข้าไปเอาบุกเข้าไปครับเดชพิชัยในช่วงท้ายเกมเตะขวาเสียบซ้ายตั้งลำตี ตี
เอาละครับเร่งขึ้นมาครับ เดชพิชัย โอ้ตอนนี้ความเครียดไปอยู่ที่มุมแดงซะแล้วครับเดชพิชัยนาวีอันดามันครับ แม่มาเจอหักขาเชือกเมื่อสักครู่นี้อ้าวเร่งมาเพชรพนม กดไว้มา พยายามจะประคองเกมนะครับ ตอนนี้โมเมนตัมนี่พลิกไปพลิกมาครับ กลายเป็นฝั่งฝ่ายของเพชรพนมหันมาชกในเกมรับครับมั่นใจแล้วครับ อ่ะเดชพิชัยเร่งเร่งขึ้นมาตี
ตีไม่เจ็บซะแล้วนะครับกรรมการเกรียงไกรงัดออกมา สมสโลแกนหรือเปล่าคุณพิเชษคู่นี้สมสโลแกนหรือเปล่า
อ่าอ้าว
มวยมันมวยฮิตมวยพลิกวันจันทร์มา รูดรูดอ้า
อ้า
วอ้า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 ว
มาจังหวะหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศานะครับเอาโดนอาวุธมาอาวุธอาวุธต้องได้อาวุธต้องได้
อ่า ต้องต่อยครับตอนนี้ ลุยออกหมัดนะครับเดชพิชัยโดนแทงอ้าวมันเป็นไงครับ แม่พยายามจะงัดขึ้นมาอยู่บนครับเขาบอก อ่ะ เร่งต่ออ้าวไม่เร่งครับตอนนี้เดชพิชัยไม่เข้าแล้วครับ
อ่า มา
ไม่เข้าครับไม่เข้า
แม่เพียงแค่ก่อนและหลังเท่านั้นเองนะครับ อ่าจังหวะก่อนกับจังหวะหลังนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับ นี่คือคู่เอกนำรายการเดชพิชัย นาวีอันดามันกับเพชรพนมสอสละชีพครับแม่ใส่กันมาแบบเต็มๆเลยทีเดียวครับตลอดเกมการแข่งขันห้ายกนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับทั้งแฟนเพจ YouTube แล้วก็แอดพลังใหม่ของเรานะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมทีมผู้บรรยายเบกกี้ไม่มีหมดพร้อมด้วยคุณเชื้อชายนินการแล้วก็คุณพิเชษฐ์เรือนอินนะครับก็เราชูมือพร้อมกับลากันไปเลยนะครับทางแพลตฟอร์มของเรา เจ เค เอ็น and Top News สิบแปด ครับใครจะเป็นผู้ชนะครับหันไปทาง
เพชรพนมสอสละชีพครับ เอาชนะคะแนนเดชพิชัยนาวีอันดามันครับคู่เอกของรายการวันนี้
ขอบพระคุณ